ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DrivedriftX ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวที่ลึกที่สุดในไทย ถ้าคุณคือคนรักรถหรือกำลังมองหารถคันใหม่ไว้ใช้งาน อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม DrivedriftX ไว้เลย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกรีวิวเด็ดๆ และข่าวสารล่าสุดจากวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงที่สุดในตลาดไทยตอนนี้ 2025 BYD Dolphin รถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดคอมแพคที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ นวัตกรรมและสมรรถนะที่เกินตัวการออกแบบภายนอกของ Dolphin ได้รับแรงบันดาลใจจากคลื่นทะเล ผสมผสานกับเส้นสายที่ลื่นไหลและโค้งมน ไฟหน้าแบบ LED อัจฉริยะทำให้ตัวรถดูมีบุคลิกเฉพาะตัว ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วเสริมความโฉบเฉี่ยวให้รถดูน่ามองมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่สะดวกสบายและทันสมัย การออกแบบแผงคอนโซลหน้าเรียบง่ายแต่ดูดี มีหน้าจอควบคุมกลางขนาดใหญ่ 12.8 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยทรงสปอร์ต 2 ก้านแบบมัลติฟังก์ชันปรับระดับได้เบาะนั่งสไตล์โมเดิร์นหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีให้เลือกทั้งผ้าทอและหนังสังเคราะห์ ช่องเก็บของมีมากมายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะที่วางแขนกลางที่สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่วางของได้ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติกระจายลมทั่วถึงพร้อมแอร์หลังให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วย ด้านสมรรถนะ Dolphin มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 70 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 94 แรงม้าในรุ่นพื้นฐาน และรุ่น Extended Range ที่ให้พลังถึง 150 แรงม้าแบตเตอรี่ LFP แบบ Blade Battery ความจุ 44.9 ถึง 60.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ DC สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที การขับขี่ของ Dolphin ให้ความคล่องตัวสูงระบบพวงมาลัยตอบสนองไวช่วงล่างนุ่มนวลทั้งในเมืองและถนนต่างจังหวัด อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง 7 วินาทีในรุ่นแรงสุดเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร้าใจและประหยัดในเวลาเดียวกัน Dolphin ยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮลกล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยจอดและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมทั้งระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และตรวจจับจุดอับสายตาระบบความปลอดภัยเหล่านี้ช่วยให้ทุกการเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้น อีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นคือระบบ Vehicle to Load หรือ V2L ที่สามารถจ่ายไฟออกจากรถไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์แล็ปท็อปเครื่องชงกาแฟหรือแม้กระทั่งทีวีเป็นฟังก์ชันที่เหมาะมากสำหรับสายแคมปิ้งและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย Dolphin ยังได้รับความนิยมอย่างมากในงาน Bangkok Motor Show 2025 โดยมียอดจองติดอันดับต้นๆในกลุ่มรถ EV สะท้อนถึงความมั่นใจที่ผู้บริโภคมีต่อรถรุ่นนี้ ราคาของ BYD Dolphin เริ่มต้นประมาณ 699,999 บาทไปจนถึงราวๆ 49,999 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ถือเป็นรถ EV ที่คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในไทยตอนนี้ พร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร นอกจากนี้ Dolphin ยังเป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งคนเมืองและครอบครัวเล็ก มีพื้นที่เก็บของเพียงพอเบาะหลังพับได้เพิ่มความอเนกประสงค์ ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัสที่ลื่นไหล และระบบเชื่อมต่อออนไลน์ที่ช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสะดวก หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ดีไซน์ล้ำ เทคโนโลยีครบสมรรถนะดีและราคาจับต้องได้ BYD Dolphin คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดรถคันนี้ไม่เพียงแต่ให้คุณขับขี่แบบประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังให้คุณสัมผัสประสบการณ์ใหม่ขององค์การใช้รถอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมการรีวิวจาก DrivedriftX อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถรุ่นใหม่ เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถที่น่าสนใจจากทุกมุมโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ